ความกวนตีนนะมา
ไปแล้ว เอ้ยมันยิงผมได้นะช็อตนี้อ่ะ
เออ
ช็อตนี้มันยิงผมได้มาแล้วมาแล้ว
แหมรีบกดจะจะบัน
มันยิงตามมันยิงตาม
จะจะบันทึกซะหน่อยรีบกด
มันยิงพี่กูคิดว่ากูให้อภัยกูละเฮ้ยมันยิงตามมันยิงตาม เฮ้ยพวกนี้น่ากลัวว่ะ
แม่งยิง
เดี๋ยว
แม่งอยู่บนในนี่ เห็นมันออกมาพี่ก็เลยยังยิงตัวนั้น นึกว่าข้างล่างมันยิงไม่ได้แม่งอยู่มันอยู่บนหลังคาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันมา
แน่ยิงเรียกด้วยเป็นไง
มันก็บินตามมา เรียกเรียกเรียกให้มันมา <laughs> ผมว่ามันมาน่ะ กลัวมันบินมาไม่ได้กลัวมันขี่รถมาหรอก
อืม
นี่มา พร้อมรบพร้อมสู้ มา เฮ้ยพวกนี้มันดุจริงนะที่เมื่อกี้อะ
เออ
<laughs> ผมรู้เลยผมเห็นการเล่นมันเมื่อกี้ช็อตที่มันยิงผมอะ มันเป็นมันเป็น
เจมบอกพี่ช้าไปพี่กำลังจะยิงไอ้ตัวที่มันยิงเจมเลย
<laughs> ล่วงเลยใช่ไหม
เออ ไอ้ตัวการไอ้ที่มันกำลังวิ่งออกมาตรงตรงโกดังอ่ะยิงจะตายอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่มันอยู่หลังคามันยิงพี่พี่พี่นึกว่ามันยิงไม่ได้ไงมันอยู่ข้างล่างนึกว่าจะยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยแม่งยิงโดนด้วย
ช่วยกันยิงพวกนี้
เออ
มันจะบินมาปะเนี่ย มันต้องขี่รถ มีกระตุกแล้ว
ยังไงมาแล้ว เฮ้ย แม่ไม่ทัน
เฮ้ยมันมีช็อตหนึ่งวันสองวันเนี่ยผมโยนแบบนี้แหละ
เออ
ได้ได้หมดสี่ตัวเลย
เออ
โคตรฟุกอะช็อตนั้นอะ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่าระยะไม่ถึงเวลาเวลาได้อยู่นะ
ไปสองสี่กับพี่ผม ใช่ระยะไม่ถึง ถ้ามันมาแบบใกล้ๆหน่อยก็โอ้โหสวยเลย
มันไม่รู้ว่าเจมอยู่งั้นไง
อืม ผมว่าเนี่ยผมจะตายก็ช็อตนี้แหละ เฮ้ยมีรถให้ขี่ คงไม่ตายหรอก
เอามาสิ จะเลิกเหรอ ก็แล้วแต่ตามใจจะเลิกก็เลิกเดี๋ยวพี่ก็สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งสี่ทุ่มนิดๆกระตุกกระตุก
นี่แหละมันอยู่ข้างหน้านี่แหละ จอดได้จอดครับ นั่นไง อยู่ข้างหน้า
แจมมันแจมมันเฮ้ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละมันยิงเรา
ยิงพี่กูยิงพี่กูยิงพี่กูกูขอซ้ำก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง
เชีย เออ
เอ้ยมัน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 ด่าผมผู้หญิงอ่ะมันผู้หญิง
มามาแล้วไอ้เหี้ย เอฟสิบสี่
มันผู้หญิง
ไอ้ตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่
เอ้ย โอ้ยโอ้ย
วาย
เฮ้ยขวาขวา โอ้ย
วาย
<laughs>
ออกซ้ายวะ
โคตรแสบเลยไอ้สัส
ออกซ้ายกูโยนขวา
เฮ้ย เอาไอ้เก็บสามเลยมีตัวนึงเหรอวะ โอ้โหเก็บสี่ยังยังยัง เอ้ยมันกระโดดไอ้เหี้ยปืนออกนิดเดียวเอง
โอ๊ ย
สูงเกินไง
อืมลูกกระสุนลูกกระสุนไม่ออกไม่เป็นไรมันตายอยู่มันตาย
เออ เออ
เหยียบไปได้หรอกครับมันไอ้นี่ ขอโทษนะเพื่อนที่ผมยิงขอโทษ
<laughs>
<laughs> ผมขอโทษ